นะครับ ชุบอเมริกันบราห์มันขาวหายากครับในตลาดเด้อ
สูงร้อย
ชุบสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
หกสิบห้าครับ
ร้อยหกสิบห้าโอ้สูงเนาะสมบูรณ์ดีเด้อเป็นแม่สาวบ่ครับ
ครับเกือบจะสามปีแล้วครับ
อืมสองปีกว่าๆเนาะ
ครับ
อืมเป็นแม่สาวอันแรกเลยครับอืม สี่แล้วเนาะ
ม่านท้องสี่เดือนครับ
อืมเอาหางกันยาวเนาะ
ครับ
ท้ายกันใหญ่
ครับเงาเลือก
เอาสมบูรณ์เด้อทั้งใต้ก็ดี
ครับ
แม่อเมริกันบราห์มันขาวนี่หายากครับในตลาดเด้อไทยพี่น้องเบิ่งครับ ชึบเป็นแม่สาวสองปีกว่าๆนะครับ แล้วอันแรกเพิ่นมีรายละเอียดให้สอบถามเด้อ ชึบอืมเอานี่ โหดีเนาะ
ครับผมเรื่อง
โหดีเด้อเชื่องเป็นตะเลี่ยงครับ
โอ้ดีครับ
เอาหายากแล้วครับง่วนท่านในตลาดเด้อบ่มีหรอกครับ มีตัวเดียวแล้วมื้อนี้ก็ได้อืมเอา ราคาเด้ครับ
ราคาเปิดไว้สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าเนาะ สี่หมื่นห้าเด้อครับเด้อสี่หมื่นห้าเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรก็ศูนย์หก
เบอร์โทรครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกสี่หนึ่ง
หกสี่หนึ่ง
สามเจ็ดศูนย์สี่ครับ
สามเจ็ดศูนย์สี่
ครับ
อืมโทรมาเบอร์นี้ มาหาห้อย
หอยออด
ห้อยออเดอร์
ครับวังสามหมอครับ
จากวังสามหมอขอบคุณหลายๆครับอืม
ครับผม
อืม